จ้าเจอกันหลังเลิกงานจ้า วันนี้เก็บถั่วไปตำนะจ้า ถั่วปลูกเองกินแล้วรู้สึกโล่งใจนะจ้า ต้นเดียวนี่เก็บหลายรอบแล้วจ้า จ้าเด็กๆก็เก็บดอกแคอยู่ริมสระนะจ้า บรรยากาศสดชื่น หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดจ้า มาผ่อนคลายช่วงบรรยากาศยามเย็นจ้า ธรรมชาติจะช่วยรักษาอาการเหนื่อยล้า เด็กที่ไหนนะ แอบมาเก็บมะม่วงนี่ ต้นเล็กๆ แต่ว่าดกมากจ้า มาเก็บมะม่วงกันจ้า ต้นเล็กๆแล้วลูกดกดกได้นี่